สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โฟกัสค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย้
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่นด่าน Squid Game เล่นลุ้นตายกันนะคะทุกคนซึ่งด่านนี้เนี่ยเราได้เล่นด่านอะไรไปแล้วบ้างคะพ่อ
เกม
A E I O U แกะน้ำตาล
น้ำตาล
A
เกมน้ำตาลแบบเดินนะแบบเดิน
ใช่แล้วก็ AEIOU แล้วก็เกมเหยียบกระจกนะคะทุกคน
อ๋อ
ซึ่งเกมนี้นะคะทุกคนจะมีแกะน้ำตาลด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้แกะน้ำตาลแบบเดินนะคะ ทุกคนจะเป็นแกะน้ำตาลแบบว่าให้เราแบบว่า
วาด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 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ และซึ่งเกมนี้นะคะ
My God
จะมีเกมชักเย่อนะคะทุกคน
อ่าชักเยอร์
แล้วก็จะเป็นลูกแก้ว
ก็มีสองด่านที่เรายังไม่ได้เคยเล่นใน
ใช่ค่ะและ
เกมที่เป็นซีรีส์นี้โอเค
ใช่ค่ะงั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มาโฟกัสลุ้นมากเลยทุกคนวันนี้
รูปแบบการเล่นวันนี้เป็นไงครับคือเราจะตะลุยไปทุกด่านเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่เหมือนด่านเนี้ยโฟกัสไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะเหมือนด่านนี้จะไม่มีด่านกระจกอะเพราะอันนี้โฟกัสก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อืม
พี่เป็นมาหรือยังคะเนี่ย
เฮ้ยไปตรงกระดานนี้มีอะไรได้มีบอร์ดอะไรคนได้ที่หนึ่งด้วยเหรอหรือไง
แป๊บนึง
ไม่รู้เหมือนกันนะคะพ่อพี่พิม
ยังไม่มีอ๋อยังไม่มีใครๆอ๋อ
เจอโฟกัสป่ะเนี่ย
อันนี้เป็น map ใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นนะ
เจอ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 
พี่พิมอยู่ไหนนะตอนนี้
โอ้โหคนอยู่เป็นล้านเลยคนดูไม่กันละ
พี่พิมอยู่ไหนพี่พิมอยู่นี่เจอพี่โฟกัสยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
โฟกัสกระโดดอยู่แล้วค่ะทุกคนมา
เออ
ตอนนี้คือเกมจะเริ่มแล้วนะคะทุกคนมา
โอ้ยเหลือ31วิแล้ว
โอเค
อุ้ยนี่ตรงนี้มีผู้คุมด้วยขอเข้าไปดูผู้คุมกันนะคะก็คือผู้คุมคือปกติในหนังจะมีหน้า
สามเหลี่ยม
วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะอันนี้คือไม่มีหน้าเลยนะคะเราก็เลยไม่รู้นะคะว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นยังไงบ้าง
การจะเริ่มเกมจะเริ่มแล้ว วันการจากวันหน้าแต่เกมจะเริ่มแล้วโฟกัส
มาแล้วโปรแกรมมาแล้วพี่พิม
โอเคโอเคอยู่ในโซนนี้นะครับ
พวกนายรู้ไหมแล้วต้องเล่นด่านอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
จะผ่านได้หรือเปล่า
นั่นสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าแต่ใครขโมยหมูขโมยไปแล้วไม่เห็นมีเลย
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอากำลังจะหันไปดูหมูเลยทุกคน
<laughs> หมูหาย
หมายหู
มา
อืม
นี่มาแล้ว
มันก็
อุ้ยอะไรเนี่ยเริ่มมาอุ้ย ว้าวอุ้ยนี่ไงหมู
อุ้ย
เอาหมูมาแล้วนี่คือเราแยกเซิร์ฟเวอร์กันแน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหม
พี่พิมอยู่ไหนอะ
อ้าวการหายไปแล้ววะ
อยู่นี่ก็อยู่นี่ก็กระโดดอยู่
โอเคมันก็อยู่
อ้าวเดี๋ยวมาแล้ว
อืม
มาแล้ว
ตอนนี้คือมีผู้เล่นเหลืออยู่46คนค่ะ
อ๋อเขากระจายเราแน่ๆเลยนะ
ใช่พี่พิมคะมาตรงประตูได้เลยค่ะคือคนแบบว่าเยอะมากหากันไม่เจอเลยนะคะ
ใช่หายไปไม่เจอ
ใช่มาตอนนี้คือเราต้องรอให้ประตูเปิดค่ะพ่อ
นั่นไงหมู
ใช่ใช่เฮ้ยพ่อ
เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
เราเจอฝาแฝด
โอ้มาพวกนายแบกอย่างนี้มาไม่หนักเหรอแล้วพวกนายเล่น AEIOU ไม่หกล้มเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไม่หรอกอุ้ยนี่ไงประตูเปิดแล้วขอให้ทุกคนวิ่งไปเลยค่ะ
Go go go
นี่ มันก็จะมีบันไดขึ้นด้วย
มันก็
ว่าแต่อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ลองวิ่งไปก่อนดีกว่าคือผู้คุมเยอะมากเลยนะคะทุกคนอะไรครับนี่สวัสดีครับผู้คุม
ไงต้องถ่ายรูปแต่มันจะเป็นไปแล้ว let's go
กูบอกไปทางนี้
อ้าวอ๋อ นี่เหรอ ไปพี่พิมเข้าประตูมาเลยค่ะ
กำลังไปฮะกำลังไปฮะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วมืดมาก
อ๋อมาแล้ว
มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรานะคะก็เข้ามาในประตูดำแล้วนะคะทุกคน
โอเคตอนนี้ก็คือการ์ดอยู่ไหนเนี่ย
คือด่านนี้นะคะพี่พิมมันจะอยู่คนละประตูค่ะอย่าออกไปแล้วก็เจอกันแล้วค่ะพี่พิม
อ๋อ
อ๋อพร้อมลุยใช่ไหม
โอเค
คือนางฟ้าของโฟกัสมันดูบังตาเพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะคะพ่อ
บังตาเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
ไปครับผมแทรกเข้าไป้
ออกมาแล ว
เฮ้ยคือด่านนี้ตุ๊กตาใส่ชุดสีดำขาวค่ะ
โอ้
เหรอ
พ่อ ใช
โหใช่จริงด้วย
่
มาซะสวยใช่นะ
สวยเลยนะเธอเนี่ยอยู่ใกล้พี่พิมเลยจ้ะ
ดูดิว่าเราจะสามารถ ชนะเกมนี้กันครบ2คนหรือเปล่า
มาแล้ว
หายแล้ว เฮ้ยไม่มีพูดเหรอ
อยู่ก่อน
อ๋อเอางี้ก็ได้นะเอางี้ก็ได้นะ
อยู่ก่อน
อุ้ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะครับ
อ๋อวันนี้โฟกัสมาเล่นเกมแบบว่าคาดคะเนเอานะไม่รอให้เขาหันมานะ
ใช่
บาย
หยุดก่อน หยุดก่อน ไม่ไหว
เกือบตุยเย่ทุกคน
กลัวและลุ้นนะ
บางครั้งเขาก็หันมาเร็วมากเลยนะคะพ่อ
แต่ผมจะวายทุกคนผมกำลังโฟกัสครับ
หยุดก่อน
โอ้ย
อุ้
ผมไม่ตายเหรอเนี่ยเอาไปก่อน
ย
กดอ่านยังก่อนกดอ่านละโอเค
โอ้ยนาทีได้เหลือเราค่อยๆไปก็ได้เยอะ
โอ้ยพี่พิม
ไม่ตาย
โอ้ยมีรอดอ่ะ
หยุด ขอหยุดก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
เราไปกันช้าๆนะเพื่อนๆเพื่อความชัวร์
พอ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 ชีวิตไม่ได้
คนที่อยู่บนหัวนั่นน่ะช่วยจับหัวไว้ด้วยดิอย่าเขาหันมา
ใช่ใช่ เดี๋ยวนะ
เวลาหมดเร็ววะเนี่ย หยุด
หยุด อุ้ย
โอ้ยนานจังอ่ะ ไปไปไป
เฮ้ย อุ้ยเกือบ
ไปแล้ว
เขาหันมาเร็วมากเลยเขา
ใจจะวาย
นั่นสิ
อุ้
ไอ้คน
เฮ้ย
ย
นี้อะไรเนี่ยสปินไรเรา
นึกว่าจะไม่รอดกันนะ
เฮ้ยอุ้ย
ยอด
คนพับเยอะมาเร็ว
ดูสิแม่บ้านชุดเมดยังมาไม่ถึงเลย
สู้
ชุดอย่างเท่อะ
สู้
โอ้ my god
โหดูคนนั้นนี่หัวสูงมากเลย
เย้
ใช่หัวอย่างยาวเลย
หัวอย่างสูงเลย
เอ้ยเดี๋ยวเราไปดูเขาดีกว่าว่าเขาเป็นใครเอ้ยกล้วยเหรอ
เดี๋ยวกูต้องเลี้ยวอ่ะ
โอ้เป็นวินหนึ่งวินสองเปล่า
อ้าวแล้วเขาออกไปโซนิกทุกคนทำไมหน้าเขายาว
เอ้า เบี่ยง
เอา
อ้าว อารมณ์ดีด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตาย
อะไรอ่ะพูดบ้าข้างอะไร
เฮ้ยทุกคน
เงียบดูด้วย
พี่มาดูมันโฟกัสดิ
อะไร
อุ้ยมีหัวตุ๊กตาอยู่ตรงนี้
โตยิงเดชิงยิงมิกามิกา
ร้องเพลงด้วย
ตอนนี้หน้าเหมือนกว่าตอนที่อยู่บนข้างบนนี่อีกนะ
หรอคะอ่ะดูตัวนี้นะแล้วดูอีกตัวหนึ่ง
เออ
เหมือนกันแหละค่ะพ่อแต่ว่าเขาแค่เอามาใส่เฉยๆไงมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเหมือน
หน้าบุกเลยนะ
นี่เขาเต้นกันยังไงทุกคน
อ้าวเวลาจะหมดแล้วนะ
อุ้ยทุกคนเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วแล้วคนเอ้า
อ้าว
แล้วออกไปทำไมล่ะเพื่อน อ๋อ
ก็
แล้ว
นี่คือผู้รอดชีวิตนะ
นี่ไงไหนโฟกัสอ่ะ
เหลือ 27คนอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงโฟกัสอยู่นี่ตอนนี้เหลือผู้เล่นประมาณ27คนนะคะเฮ้ยตื่นเต้น
ด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะ
โอ้ มันก็ตื่นเต้นจะมือโฟกัสพี่พิม
พวกนายรู้ไหมว่าด่านต่อไปเป็นด่านอะไร
ไม่รู้เหมือนกันหรอก
เรามาวางแผนกันดีกว่าเราต้องเอาตัวรอดแบบเป็นกลุ่มบุคณะนะ
นั่นสิ
เราจะรอดไหมอ่ะพี่พิมประตูเปิดแล้วพี่พิม
เอาเหรอ
ไป
อันนี้เราต้องเดินไปเองอ่ะเนี่ยจำที่ตลอด
โฟกัส
โอ้
เดินจ้าเดินจ้า
ไม่เดินเข้าประตูไม่ได้มันตายไปเนี่ย
นี่อย่างเราไปเที่ยวโรงหนังเลยนะ
เอ้ยเพื่อนขอบคุณไอ้ไม่ให้ขอบคุณอะไรล่ะ
ใช่ นี่ถูกควบคุมไว้อ่ะอันนี้พับตัวโอเค
อย่ามาแล้วเป็นด่านอะไรอ่ะ
ไม่มีชั้นบนอีกอ่ะมีชั้นบนอีก
เฮ้ยเป็นด่านแกะน้ำตาลด่านนี้
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่เขาเล่นยังไงอะคะไอ้บอกนะ
แกะน้ำตาล
ไม่รู้ครับ
เขาให้เราเข้าไปในนี้อีกแล้วอะ
ให้เลือกเหรอ
ให้เลือกหรือเปล่าเอ้ยถ้าเกิดเลือกได้นะโฟกัสอยากได้แบบว่า
นน
วงกลม
เพื่อนเลือกสามเหลี่ยม
พี่เอาไม่ยากไม่ง่ายเอา
เอาสามเหลี่ยมเอาสามเหลี่ยมโอ้คือด่านเนี้ยมันจะสุ่มให้เราค่ะเพราะเราจะได้รูปอะไร
สามเหลี่ยมแล้วกัน
หรอ
ใช่บางครั้งก็ได้รูปร่มบางครั้งก็ได้รูป
โดนว่าเราเลือกเองได้
ไม่มีคนเอาดาวเลยงั้นกูเอาดาวแล้วกัน
ดาวนะ เฮ้ยเอาโฟกัสเอารูปสามเหลี่ยมอะ
พี่วีบอกอยากได้ลูกโลกมันจะได้เหรียญน้ำตาลด้วยนะ
เอ้ย
ว้ายผู้คุม
โอ้โห
ผู้คุม
เอาแล
ผู้คุมใจ้เย็น
ว
อย่าทำผมถือปืนลูกโม่ด้วย
เอายังอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเขากำลังพูดอยู่เขาอันนี้มาแล้ว
อย่ามองซ้ายนะหวั่นไหวนะครับ
เราได้รูปอะไรมาสุ่มกันดีกว่ารูปดาวอุ้ย
มันก็ คุณต้องทำไงโฟกัสเต้นเหรอ
ตั้งใจนะ
โอ้
เนี่ยแหละผมร่างมาไม่พอ
โอ้ย
โอ้อุ้ยมีคนโดนยิง อุ้ย
แตกแน่โฟกัส
อุ้ย
ต้องอย่างเดียวครับ
อุ้ยรอด พวกกันรอด คุณพ่อเดี๋ยวนี้คุณที่เขาโดนยิงนะคะ
ไปดีกว่าไม่อยากดู เป็นภาพอันตรายนะน้อง
เพื่อน
เสร็จแล้วผู้คุม
ๆเย
เฮ้ยไม่รอดเห้รอ
กินโชว์
คือผู้คุมเนี่ยเขายิงแบบว่าน่ากลัวมากเลยนะ
อย่านะอย่านะกี่ปืนปุ๊บ โดนดี
พี่พิมพ์รอดตอนแรกของโฟกัสจะหักใช่ไหมพ่อ
ครับฉากนี้ฉากน่ากลัวนะ
ตอนแรกอะฟิล์มจะกดอันอื่นนะ
อะไร
ตอนแรกฟิล์มจะกดนอกอันนั้นอะฟิล์มคิดว่ามันต้องทำยังไงไม่รู้
อ๋ออุ้ยตอนนี้เหลือผู้เล่น66คนแล้ว
เฮ้ย มนุษย์กล้วยก็รอดนะเนี่ย
ไปแล้วก็ร้อยเหลือครับคุณผู้ชม
เฮ้ยตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว900แล้วเหรอ
900เหลือ
โอ้โหกล้วยเต้นไม่หยุดเลยทุกคน
ต้องตกลงกับพี่ฟิล์มนะ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นแบบว่าเสียชีวิตก่อนก็จะเราจะได้เงินส่วนแบ่งกันเราต้องตดให้คนเพื่อนดม ให้สลบให้หมดเราก็จะรอด
ระเบิดแก๊สเลย
ได้เหรอโอ้ยทำไมเขาจะบัดกันเนี่ยเขาเต้นกันยังไงวะ
10
นี่ไง
9
นี่ไง
8
เอ้ยดั จัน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 
เปลี่ยนฟิล์มไหม
เขาเต้นคนละแบบ
โอ้ยแบบ
เอาแล้วไม่มีประตูเปิดแล้วแต่มันเกม
จะอ้วกทุกคนทุกคนที่ดู
หมุนเตียว
อะไรครับ
กล้องผม
เตียวเตียวเลยพี่
เตียวเตียวเตียว
ไอ้พวกนายอย่าเบียดกันฉันต้องได้รางวัลรางวัลก่อน
นานี่นี่นานานานี่นานี่นานี่นา
ฉันต้องได้ก่อนนะ ฉันต้องได้ฉันต้องได้
B1อย่าเบียด B2 ดิ
B2 จะเดิน B1 ลบไป
ชั้นบนไม่มีอีกเหรอโฟกัสโอ้โห
พ่อมันเกมอะไรอ่ะคะเฮ้ยเกมชักเขย่อ
อุ้ย อ่ะเยอะเยอะเยอะ
เล่นไงอ่ะ
เยอะอ่ะเยอะเยอะเยอะ
อ่ะเยอะเยอะเยอะ
เล่นไงอ่ะ
พี่ฟิล์มว่าเราจะได้อยู่ทีมเดียวกันไหมคะ
เล่นไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าค่ะแต่เขาน่าจะแบ่งทีมกันอะ
อ่ะใช่
พี่ฟิล์มจะได้อยู่ด้วยกันไหมอ่ะ
แบ่งทีมกันแล้วเราเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ยโฟกัสไม่ได้อยู่กับพี่ฟิล์มโฟกัสไม่ได้อยู่กับพี่ฟิล์ม
เอ้า
นี่
เฮ้ยแต่ทีมโฟกัสเหมือนเยอะกว่าเลย
แล้วไงเดี๋ยวเจอพลัง อะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะคลิกเหรอ
นี่ดึงเหรอ
อะไรอ่ะกดอะไรอ่ะ
นี่ไง
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง
ต้องไปทางเฮดไม่ใช่เหรอต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ
นั่นมันไม่มีแรงครับพ่อ
เหรอ
อุ้ย เฮ้ยพี่ฟิล์มแพ้ โฟกัสชนะ
โอ้ พี่ไปแล้ว โอ้ยกัดลืมไปเพื่อนดูมุมมองนะเมื่อกี้
แล้วเล่นยังไงอ่ะ
ฮะมันต้องกดให้ได้สีเขียวข้างบนสุดนะพี่ฟิล์มถึงมันจะมีแรงขึ้นเนาะ เฮ้ยโฟกัสรอดเนาะ
ทีมผมไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เป็นไรครับผม เป็นวิญญาณ ดูโฟกัสเล่น
โอ้โหดูเศร้าใจจังเลยอะ
ก็ ตอนนี้เหลือกี่คนสุดท้ายแล้วเนี่ย
มา เหลือกี่เกมแล้วเนี่ย
อีกเกมเดียวแล้วค่ะพ่อเกมลูกแก้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเล่นยังไงอ่ะ
ขออนุญาตกินน้ำทุกคน
ไม่ต้องเสียใจนะ
เดี๋ยวพี่พิมก็ไปฟื้นอีกเดี๋ยวพี่พิมก็ไปฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลนะ001 001มาเจอที่โรงพยาบาลนะ
ความจริงอ่ะมันเป็นคนคิดเกม
<laughs>
เฮ้ยโฟกัสเลข201
อ๋อ
ทุกคนคนนี้เลขอะไรคนนี้ไม่มีเลขคนนี้322คนนี้481
ไปครับจังหวะนี้
ลุยจะกรูพี่พินดูโฟกัสอยู่เหรอ
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวให้ฟิล์มสับมุมกล้องให้ด้วยนะดูมุมเจ๋งๆให้ด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ครับผม
ดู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 
มองยากเลย อุ้ย
อะไรเกมอะไรเฮ้ยลูกแก้
แถวนี้เหมือน
ว
แก้ว
บ้านฉันเลยน่ะ
เอาเล่นไงอะทุกคนดูกันเล่นไม่เป็น
โอ้ย
ตายแล้ว
เล่นยังไงอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ เฮ้ยอ๋อคือเขาจะสุ่มจับคู่หรือเปล่าว่าใครจะได้คู่กับใคร
เขาไม่มีคู่โฟกัสก็รอดอยู่ใน <laughs> ห้องนอน
เพื่อนเราคู่กับใครอ่ะอ๋อแสดงว่าเหลือ2คนสุดท้ายแล้วนี่แน่เลยโฟกัสก็รอดไงเอ้าโฟกัสไม่ได้เล่นนะ เกิดอะไรขึ้น
เหมือนไอ้คนนั้นเปล่าที่
เป็นผู้หญิงอ่ะรอดอ่ะ
ผู้หญิง เออ อุ้ยลาก่อน
เอ้าโฟกัสไม่ต้องเล่น
ผมก็ชนะบายโอ้ my god ชนะบายนะครับ
จะกรู
โอ้ my god
อ๋อแสดงว่าคนไม่ครบหรือเปล่าคะพ่อ
ใช่คุณไม่ครบ
โอ้รอดเฉย
เราแบบไม่ต้องเล่นเลยอ่ะ
อ้าวคือดอก
อุ๊ยอ๋อนี่คุณคือคนตายครับพ่อ
อืม มีประมวลภาพให้ด้วยนะ
Cutscene Oh my god
เอ้าคืออะไร
อืม
คือโฟกัสรอด โฟกัสเป็นผู้ชนะ
Oh my god
โอเค
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับด่านนี้คือลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนคือสรุปเกมลูกแก้วคือโฟกัสไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะทุกคน
ก็คือชนะ by easy ดูเขาเล่นกันนะครับผม Oh my god
ใช่ค่ะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะอยากมาเล่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนและใครนะคะอยากลองโฟกัสนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ